ขอเรื่องศูนย์ฝึกทีมชาติด้วยวันนั้นผมพยายามจี้ให้แล้ว วันนั้นวันนั้นที่ที่ที่เขาเอ่อมีงานไอ้นี่กันอะไอ้ขายเสื้อคนไทยรักบอลไทยใช่ไหมที่ผมไปจอยอะเขาอะเออก็ผมพยายามถามให้แล้วนะครับพอพอพยายามถามให้แล้วเนี่ยเขามาดามแป้งเขาก็ไม่ได้ตอบไม่ได้ตอบไงเออเขาผมก็อยากแค่อยากรู้ว่า จะเอาตรงไหนจะเอาตรงแบบใกล้ไกลโซนไหนโซนแบบ โซนเอ่อปริมณฑล โซนปทุมธานีโซนสมุทรปราการเลยวันนั้นถามให้แล้วแต่ว่ามาดามแป้งไม่ได้ตอบคือเหมือนแบบกำลังหาที่หาทางอยู่มั้งอะไรเงี้ยก็ถามให้แล้ววันนั้นก็ถามไปหลายเรื่องนะอ่าด้วยด้วยความที่อ่ะก็เป็นจิตวิญญาณนักข่าวแทนนอกเหนือจากอำอย่างเดียวอะไรเงี้ยขายเสื้อด้วยแล้วก็ แล้วก็ แล้วก็ ถามเรื่องอื่นๆให้ด้วยหลายๆคนก็อยากรู้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เนี่ยตามที่มาดามไลฟ์เลยนะครับไม่ได้มีเอ่อ exclusive มากมายมากกว่านั้นหลังไมค์ก็หลังบ้านก็ไม่ได้คุยกันเยอะเพราะว่ามันตอบไปเคลียร์หมดแล้วแล้วคุณแป้งเขาก็ขึ้นไปนอนแล้วนะครับก็นั่งคุยกันเรื่องอื่นมากกว่าผมรีซอร์ตูเต้ต้องนะครับ เอ่อวันนั้นเนี่ยมันมีหลายคนผมอะผมอยากจะบอกว่าผมไม่ได้ค่าเปอร์เซ็นต์เฮียสักบาทเลยนะ คืออย่างนี้ เอ่อ เสื้อเนี่ยผมอะตั้งใจเอาไปสกรีนเบอร์เพื่อให้แฟนบอลได้เห็นว่าถ้าใส่เป็นเสื้อบอลน่ะเฮ้ยมันก็สวยอยู่ เออแล้วผมก็ไปบิ้วเขามากมายเลยผมไปบิ้วสองเรื่อง ไปบิ้วเขาเรื่อง ใส่ใน Kings Cup อ่าคือคือกระแสเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีเสื้อ Warrix จะมาขายละสิ้นเดือนนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอีเสื้อคนไทยรักบอลไทยเนี่ยกระแสมันก็จะดาวลงไปอ่าซึ่งตอนนี้มันเป็นช่วงที่ เขาเขาต้องตั้งใจขายนิดนึงถูกไหมพอกระแสมันดาวลงไปเนี่ย มันก็มีวิธีการต้องมีวิธีการทำให้มันกลับมาอยู่ในอยู่ในแสงให้ได้ ก็ผมก็บิ้วเขาบอกว่าก็ใส่เนี่ยติดเบอร์ติดเบอร์ให้นักเตะ แล้วก็เดินลงสนามหรือไม่ต้องติดก็ได้ก็เป็นเสื้อลำลองเออเป็นเสื้อลำลองหรือว่าตอนเนี้ยจะไปไหนมาไหนให้นักเตะได้ใส่อ่าได้ใส่เดินทางได้ใส่โน่นให้คนเห็นภาพจำเยอะๆ พอให้คนเห็นภาพจำเยอะๆถามว่าเสื้อมันสวยมากไหมเนี่ยมันก็ไม่ได้สวยขนาดทัดใจแต่ถามว่ามันทุเรศจนถึงขั้นใส่ไม่ได้เลยไหมก็มันก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ก็คือปกติ คือ plain plain แล้วกันเออ plain plain กลางๆเออกลางๆพอ พอออกมาทรงนี้เนี่ยผมก็เลยบอกเขาก็กระตุ้นเขาไปว่า เออเนี่ยใส่เป็นเสื้อลำลองในใน Kings Cup ก็ได้หรือแบบถ้าจะแบบให้ดีเลยเอาขายแบบปังๆเลยเนี่ย ใส่แข่งสักแมตช์หนึ่งก็ได้แต่ใส่แข่งคงจะเป็นไปได้ยากเพราะว่ามันต้องลงทะเบียนกับ เอ เอฟ ซี เพราะมันเป็น A match นะครับมันจะไปใส่เสื้อที่มันนอกเหนือจากเสื้อเหย้าเสื้อเยือนมันคงจะเป็นไปไม่ได้มันต้องไปแจ้ง เอ เอฟ ซี ก่อนมันคงลำบากก็จะเป็นเสื้อลำลองก็ได้ผมว่าเสื้อลำลองคนก็พูดถึงอยู่ถ้าสมมติใส่ได้ผมก็เลยไปเอาไปเอาไปติดเบอร์ให้ว่าถ้าเห็นใส่เบอร์แล้วมันน่าจะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะอะไรประมาณนั้นนะครับอีกหนึ่งเรื่องที่ผมกระทุ้งไปวันนั้นก็คือเรื่องของห้องน้ำนะครับ วันนั้นเนี่ย ห้องน้ำก็ ก็ บอกไปแล้วว่าต้องมีเยอะๆมีเยอะๆเลยมีเกินคือคุณจะมีรถสุขาเคลื่อนที่ ห้าหก คันเนี่ยผมว่าไม่พอ คนหมื่นสี่อ่ะมาลองจินตนาการก็ได้ว่า คนเนี่ยหมื่นหนึ่งหมื่นสี่พันคนเขาก็ขยายความจุให้นะถูกป่ะคนหนึ่งหมื่นสี่พันคนเข้าไปอัดกันนะเผลอๆเกินอาจจะมีหมื่นห้าหมื่นหก เข้าไปอัดกันในสนามกีบบัวอ่าอันดับแรกเลยปวดเยี่ยวเนี่ยหมื่นสี่เนี่ยผมว่า สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะปวดพร้อมกัน สิบเปอร์เซ็นต์ มันคือ หนึ่งพันห้าร้อย คน อ่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ น้อยไปเยอะไปอ่ะปวดเยี่ยวพร้อมกัน หนึ่งพันห้าร้อย คนผมว่าคงจะเป็นไปได้ลำบาก เอาเป็นว่า ออกมาเยี่ยวพร้อมกันตอนพักครึ่งอ่า แดกเบียร์อยู่เออแดกแดกเบียร์อยู่เอามาเยี่ยวออกมาเยี่ยวพร้อมกันตอนพักครึ่ง หนึ่งหมื่น คนอีก ห้าพัน คนยังไม่ออกมาเยี่ยวไม่ปวด ออกมาเยี่ยวพร้อมกัน หนึ่งหมื่น คนห้องน้ำมันต้องมีเพียงพอขนาดไหนรถสุขาเคลื่อนที่หนึ่งคันมีสิบห้องตีสักสิบห้องแล้วกันเพิ่มมาอีกห้าคันเท่ากับห้าสิบห้องคน หนึ่งหมื่น คนไปยืนอัดห้องน้ำห้าสิบห้องไม่มีทางทัน ผมบอกเลย คนโดนด่าแน่นอน มีเท่าไหร่ใส่เท่านั้นครับมีมากเท่าไหร่ใส่มาให้เกิน ห้องน้ำสำคัญ ผมฝากบอก พี อาร์ พลังการบอกฝากบอก พี อาร์ เมืองกาญเลยแล้วก็ฝากไปถึงหมอประวัติเลยเผื่อได้ยิน ผมว่าเขาน่าจะดูผมหลายคลิปอยู่เผื่อได้ยิน ห้องน้ำ ถ้าที่อบจ.การมีไม่พอไปขอเช่าที่ลาดลีมาไปขอเช่าที่นครปฐมมาหรือขอเช่าจากกรุงเทพไปครับมีอย่างน้อยหนึ่งร้อยห้อง สองร้อยห้องยิ่งดีครับ สองอ่ารถมีเท่าไหร่เอามาให้เยอะที่สุดครับ ผมการันตีว่านี่คือ festival ที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับกาญจนบุรีครับถ้าคนด่าเรื่องห้องน้ำไม่มีทางที่อย่างอื่นจะไปได้ครับ เรามีเรามีบทเรียนจากราชมังมาหลายรอบแล้วห้องน้ำเหี้ยมาก คนไปดูบอลบอกห้องน้ำราชมังเหี้ยมากแน่นอนครับมันเหี้ยมันไม่ถูกปรับปรุงครับ ถูกป่ะ มีบทเรียนแล้วครับ ปวดขี้กี่คนไม่รู้ มึงขี้จากบ้านก่อนสิ <laughs> มึงทำธุระให้เสร็จจากบ้านก่อนสิอย่าไปแดกเยอะนี่แดกเยอะก็ปวดขี้นี่โอ้ ผมบอกเลยเอามาให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเอามาได้ครับ อันนี้คืองานสร้างชื่อเสียงแล้วถ้าทำได้ ถ้าทำได้นะครับ เมืองกาญก็จะเป็นหนึ่งใน จุดที่แบบคนไปดูบอลแล้วชมอ่ะลองคิดสภาพจินตนาการกันก็ได้ คนแม่งไอ้เหี้ยแดกเบียร์มาปวดเยี่ยวอ่ะแดกเบียร์มาปวดเยี่ยวยืนอ่ะผู้ชายไม่เท่าไหร่ผู้หญิงอ่ะผู้หญิงก็มีถูกว่าผู้หญิงก็ปวดเยี่ยวเหมือนกันผู้หญิงไม่ใช่แบบทนเยี่ยวได้นี่ก็ปวดเยี่ยวเหมือนกันผู้หญิงไปได้ยืนต่อคิวผู้ชายยืนต่อคิวกันเยี่ยวอ่ะ ถูกว่ามันไม่มันกว่าจะกลับไปดูบอลมันก็นานอ่ะอ่ะคนแม่งก็โพสต์ Facebook เลยไอ้เหี้ยห้องน้ำโคตรเหี้ยไอ้สัสไม่พอให้ยืนรอสิบห้าทีอ่ะการจัดการแม่งมีปัญหาโดนด่า กลับกันกลับกันห้องน้ำเพียงพอห้องน้ำแม่งอ่ะคนต่อคิวไม่เกินสองนาทีเยี่ยวเสร็จไปฉี่เสร็จไปห้องน้ำแม่งเพียงพออ้าวห้องนี้ไม่พอไปหอต่อห้องนู้นห้องนู้นได้เดินเดินเดินเอา คนชมเลยคนพูดถึงโอ้ห้องเมื่ออ่ากาญจนบุรีจัดการคิงครับได้ดีมากห้องน้ำเยอะมากอ้าวชื่นชมกันไปอันนี้ก็เห็นภาพแล้ว เออ ก็นี่คือสิ่งที่ สิ่งที่จะเพิ่มนะครับก็ผมก็กระทุงไปให้วันนั้นนะวันที่ไลฟ์กับมาดามนะครับก็ประมาณนี้แหละส่วนเรื่องอื่นๆใดๆเรื่องศูนย์ฝึกอ่าเรื่องศูนย์ฝึก ก็พูดกันตามตรงก็คือ อันนี้คือเขายังไม่รู้ที่แต่ฟีฟ่าให้เงินมา recap ให้ฟังอีกทีหนึ่งฟีฟ่าให้เงินมาเนี่ยประมาณผมจำไม่ได้ว่ากี่ล้านเหรียญ ยู เอส อ่ะเออก็ตีเป็นเงินไทยเกือบเกือบร้อยล้านบาทประมาณเกือบเกือบร้อยล้านบาทให้เงินมาเพราะว่าเขาอยู่ในโครงการโปรเจกต์ฟีฟ่าอะไรของเขาไม่รู้อย่างหลายอันอยู่ เขาก็ให้เงินมาเพื่อที่หาศูนย์ฝึกนะครับก็ แต่ว่าตอนนี้ผมผมมั่นใจระดับหนึ่งว่า มาดามแป้งอ่ะพยายามสร้างโครงการศูนย์ฝึกนี่แหละแต่อาจจะไม่ทันวาระ เพราะว่าช่วงนี้กำลังอีลุงตุงนางกับการทั้งขายของขายเสื้อแล้วก็หาเงินมาใช้หนี้อยู่ เขาก็เลยยังไม่ได้ไม่ได้ชี้เฉพาะว่าตรงจุดไหนจะสามารถ เอ่อไปเป็นศูนย์ฝึกฟุตบอลแห่งชาติได้ไอ้ที่ถามเรื่องที่บางปูที่เคยไปดูที่กันที่แบบเอานักข่าวไปโน่นนี่นั่นกันแล้วก็เอ่อขับรถกันไปนะครับบางปูไม่ได้นะครับที่ตรงนั้นปลูกหญ้าไม่ขึ้นครับมีผู้เชี่ยวชาญเล่าให้ฟังแล้ว ตรงนั้นคือดินไม่มีแร่ธาตุนะครับปลูกไปก็ตายห่าชิบหายไปป่วงหมดนะฮะ แล้วก็ที่บางปูก็มลภาวะอ่า พี เอ็ม สองจุดห้า หรือว่าอื่นๆก็เยอะด้วยนะครับก็ไม่สะดวกในการที่จะทำผมเพราะฉะนั้นเนี่ยบางปูก็อาจจะไม่ใช่ อ่า destination ที่จะเอาศูนย์ฝึกไปลงอาจจะเป็นที่อื่นครับผมว่าปทุมธานีเยอะอยู่ที่ มันมีเพียงพอที่จะทำศูนย์ฝึกนะครับอันนี้พูดตามตรงแต่ผมก็คงจะว่าไม่ได้นะครับจัด ranking ยังครับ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  เออก็อันนี้คือสิ่งที่ สิ่งที่เกิดขึ้นกับกับวันนั้นที่ถามนะครับมีเรื่องอื่นๆก็ตามที่คนอื่นเขาโพสต์นะครับมีโปรเจกต์นั้นมีโปรเจกต์นี้มีอยู่ใน FIFA แพลตฟอร์มอยู่ในอะไรก็ก็ตามนั้นไปนะครับก็ เอ่อคงจะไม่ต้อง พี อาร์ เพิ่มแต่เรื่องใหญ่ๆก็ที่เราเกี่ยวข้องกับเราก็ประมาณนี้แหละครับก็เขาจะวางรากฐานให้มันเพิ่มมากขึ้นนะครับ เอ่อมีนบุรีที่เยอะแยะหนองจอกนี้จริงๆหนองจอกดีนะผมผมพูดระดับหนึ่งแล้วกันว่า ตอนเนี้ย เอ่อ หนองจอกเนี่ยเป็นที่ที่เป็นเป็นเป็นโซนโอ้ผมเพิ่งดูช่องเอเลี่ยนที่ปาเต็ดเขาแชร์อยู่ ผมเพิ่งดูช่องเอเลี่ยนที่คือดูก่อนปาเต็ดด้วยนะ ดูก่อนปาเต็ดโพสต์ประมาณสัก สี่ห้า วันแต่นี้ไม่ได้เคลมนะเล่าให้ฟังเออผมดูไอ้ไอ้คลิปหนองจอกนี่แหละ เออว่าไอ้เชี่ยทำคลิปโคตรดีช่องเอเลี่ยนเนี่ย คือมันเป็นแบบเหมือนสารคดีที่แบบเขาเติมมุกเข้าไปเติมความ ไอ้นี่เข้าไปไอ้ล่าสุดทำเบเบดไอ้เหี้ยจริงจังใช่ไหมเอาอาจารย์ฟิสิกส์มามาแข่งเบเบดไอ้เหี้ยโคตรจริงจังไอ้เรื่องไม่น่าจริงจังจริงจังไอ้แต่แม่งเขาเขาทำดีเขาตั้งตั้งใจทำ ก็ ผมก็ไปดูเขาแล้วเขาข้อมูลมันมันมาอันหนึ่งก็คือหนองจอกเป็นพื้นที่ที่เขตหนองจอกนะ เป็นพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุดในห้าสิบเขตกรุงเทพมหานคร ตรงนั้นที่เยอะ เออแล้วแต่มันมีเจ้าของแหละเออมันมีแบบโน่นนี่นั่นมีกทมมีตรงนั้นตรงนี้เยอะอย่างที่ที่ทำฟุตซอลอารีนาตรงนั้นก็เป็นของกทมนะครับ มันก็อาจจะต้องแบบไปนั่งคุยกันว่าอ่ะที่ตรงไหนมีเขาเจ้าของอะไรยังไงแล้วก็อาจจะขอเขาหรือจะแบบที่ราชพัสดุอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีปัญหาเรื่องที่กันอยู่อย่างอย่างตอนที่แล้วก็ก็มีปัญหาเรื่องที่เพราะฉะนั้นเนี่ยศูนย์ฝึกมันก็อาจจะต้องเปลี่ยนไปตามสถานการณ์เพราะว่ายิ่งยิ่งปล่อย โปรเจกต์นี้นานสิ่งที่มันขึ้นคือที่ สิ่งที่มันขึ้นตามมาคือค่าก่อสร้างสิ่งที่มันขึ้นตามมาก็คือพวกวัสดุอุปกรณ์เหล็กปูนต่างๆมันขึ้นราคาครับเพราะฉะนั้นมันมันอาจตีตอนแรกตีงบไว้สักหนึ่งร้อยล้านบาทหรือสองร้อยล้านบาท แต่ว่าพอระยะเวลาปล่อยไปมันอาจจะขึ้นเป็นสามร้อยหรือสี่ร้อยตามสถานการณ์ตามระยะเวลาของพวกนี้มันก็มันก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงก็เลยเขาก็เลยยังไม่ระบุตรงตรงนั้นชัดเจนแต่เดี๋ยวรอผมว่าเขาเรื่อง พี อาร์ พวกนี้คุณแป้งเขาเก่งอยู่แล้วนะครับพวกแบบ พี อาร์ ว่าจะมีผลงานมีโปรเจกต์อะไรบ้างเลยเราที่ผ่านมาเราเราไม่เคยมีแต่ว่าที่หนึ่งมีนะที่หนึ่งเป็นของสมาคมเลย คือข้างบ้านบางยี อันนั้นนะของสมาคมแน่ๆเอาตรงๆอ่ะถ้าถามผมนะ <coughs> หาไม่ได้เนี่ย ไปใช้ที่นั่นไปรีโนเวท เออศูนย์ฝึกฟุตบอลแห่งชาติหนองจอกเนี่ยเป็นของสมาคมที่ตรงนั้นเป็นของสมาคม แค่ไม่มีทางเข้าแบบแบบชัดเจน อาอาจจะเสียให้บางยีซะหน่อยหรือว่าอะไรยังไงเพราะว่าที่ตรงนั้นอยู่ข้างบ้านบางยีเลยเอออยู่ตรงหนองจอกเลยนะครับแต่ตอนนี้มันเจริญแล้วตอนนั้นเขาเรียกคูซ้ายใช่ไหม <coughs> มันคือเส้นแบบทะลุนิมิตใหม่ได้ตอนนี้มันเจริญแล้วตรงนั้นถือว่าไม่ไกลแล้วตอนนี้ ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยไกลตอนผมไปผมเข้ามาทำงานปีแรก ผมก็ทำงานปีแรกผมไปประชุมสมาสมาคมนี่แหละจะเลือกตั้งทนายออสยื่นค้านเฮียไม่รู้ผมยืนแดกข้าวหมกไก่อยู่ไอสัตว์เขาประชุมสิบโมงกูต้องออกเจ็ดโมงเพื่อให้ไปทันเนี่ยเฮียแม่งโคตรไกลตรงนั้นน่ะแต่ตอนนี้ไม่ไกลขนาดนั้นครับขับรถจากเลียบด่วนเนี่ยประมาณสัก ประมาณเกือบเกือบชั่วโมงสี่สิบนาทีได้ประมาณนั้นประมาณนั้นผมมั่นใจว่า ตรงนั้นเนี่ย รีโนเวทง่ายกว่าคือถ้าหาที่เนี่ยหาไม่ได้หรอกการันตีเลยก็จะวุ่นวายอย่างเงี้ยถ้าไปรีโนเวททำห้องใหม่ ทำโน่นทำนี่ใหม่ผมว่าเอาความทันสมัยไปอยู่นั้นได้คือถ้าไม่ติดว่าจะแบบไอ้เดี๋ยวบางยีจะมาหรือเปล่าอะไรอะไรอะไรเงี้ยก็ผมว่ามันมันคุยกันได้เรื่องพวกนี้นะครับเออประมาณนี้นะฮะ